สวัสดีครับ ก็อยู่กับโฟวิวนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาผูกเชือกรองเท้ากันนะครับ โดยการแกะกล่อง แกะรองเท้าออกจากกล่อง แกะกล่องนะครับ มาสดๆเลยนะครับ ก็คือ เปิดกล่องมาแล้วก็เอาเชือกออกจาก ที่ผูกมานะครับ ก็ก็คือแกะกล่องใหม่หมดเลยรื้อเหมือนรื้อเลยนะครับ แล้วก็มา ใส่เชือกใหม่ พร้อมกัน โอเค เอาเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะแกะเชือก เราจะแกะเชือกออกนะครับ อันนี้คือ ผูกมาแล้วมันยังมีกับกับนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ผูกใหม่นะครับ โอเค อืม โอเค และอีกข้างหนึ่งก็ ข้าง กันนะครับเอานี้ออก นะครับ เรียบร้อย โอเค เราจะเอาข้างไหน เอาข้างนี้แล้วกัน เอาข้างที่วางไว้ นี่ก็ วางเอาไว้ข้างๆกัน ครับ ก็เดี๋ยวเราจะแกะ แกะผูกใหม่เลยนะครับ ให้ดู สักข้างหนึ่ง โอเค แกะออกก่อน นี่ก็ไม่รู้ผูกยังไงก็ ผูกพร้อมกัน มีเชือกข้างๆด้วย ต่อกัน โอเค ต่อกัน ก็ต้องทำให้เชือกมันครบ โอเค เริ่ม ก็ใส่เข้าไป ใส่ข้างไหนกัน อันนี้มันจะมี จะมีอะไรเชือกด้วย มีเชือกด้วยสุดยอดเลย มีเชือกอยู่นอกข้างนอกอีก ก็ต้องใส่เชือกใส่เข้าไปในเชือกก่อนแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปในรูนอกอีก ก็ต้องใส่เชือกใส่เข้าไปในเชือกก่อนแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปในรู ต้อง ไปในเชือก ให้มันครับ มีเชือกโอ้โหสองอัน
อันนี้สำหรับ รองเท้าที่มีเชือกด้วยมีรูด้วย
ใช่
ใช่ไหม เพราะว่าบางบางอันถ้าไม่มีไม่มีเชือกก็ร้อยไปที่รูได้เลย
บางอันไม่มี ใช่ถ้าไม่มีเชือกก็ร้อยไป เข้ารูได้เลยแต่อันนี้มันโอ้มีเชือกข้างนอก
อ่าอันนี้มีเชือกด้วย มีเชือกแบบนี้นี่อย่างนี้
ใช่ มีเชือกม่วงๆชมพู
อ่าเชือกอย่างนี้
อันนึงก็จะเป็นสี
เท่ากับว่าต้องร้อยสองชั้น
อื่นๆใช่
อืม
มันสวยขึ้น ค่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็ต้องเดี๋ยวให้สองข้างมันเท่ากัน อย่าให้เชือกพัน
อืม อ๋อ ดึงก่อนอ๋อต้องทำให้เชือกเท่ากันสองข้าง
อย่าให้เชือกพันกัน อย่าให้เชือกมัน ม้วนมันพลิกไปพลิกมา
อืม อืม
แล้วก็เชือกเท่ากัน เท่าอย่าง
เข้าป่ะ
อ่าอย่างหนึ่งไม่ตึงต้องดึงให้ตึง
อ๋อมันไม่ตึง
โอเค
เท่ากับว่าต้องร้อยสองสี่รู
ใช่ ก็ดึง ถ้าไม่เท่ากันก็ไปดึงให้เท่ากัน
ไหนดูสิเข้าไหม
นี่ไม่เท่ากัน
ยังไม่เข้าก็ต้องขยับ ขยับข้างหนึ่ง
โอเค
ดูสิเข้าเปล่า
เอาให้ใกล้เคียงที่สุดก็ได้ แล้วก็ ให้ดูหายไป อ๋อนี่พอๆกันละ
ไหนพอกันละ
พอกันแล้ว
โอเคเยี่ยมเลย
แล้วก็ผูกต่อ
แล้วก็ผูกต่อ
ผูกต่อนี่แต่เดี๋ยวเรารอมาเดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเราจะจะผูกตามรองเท้ารอดอละกัน ขวาทับซ้าย
อืม
อันนี้ข้างเลยนี่ข้างซ้าย ก็คือ ข้างนอกทับข้างใน ก็คือเชือก ฝั่งซ้ายจะทับฝั่งขวาแบบ แบบนี้ จะทับไป แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็ต้องทับก็คือมันต้องทับข้างขวา อันนี้คือรองเท้าข้างซ้ายก็ข้างซ้ายก็ต้องทับข้างขวาข้างขวาก็ขวาทับ ข้างซ้ายก็คือนอกทับ ฝั่งขวาฝั่งเท้าข้างใน ลองดู ซ้ายทับอ๋อก็ต้องเอานี้ก่อน ต้องเริ่มจาก ขวา แล้วก็ยังไง ดูดิ ต้อง อ๋อเข้ารูก่อน แล้วก็เข้าเชือกอีก
อ๋อ
สุดยอด
เข้ารูเสร็จแล้วทะลุให้โผล่ถึงเชือก
เชือก
อืม เยี่ยม
อย่าให้เชือกพันกันเหมือนเดิม อย่าเชือกมันพลิกพลิกกลับด้าน ต่อข้างนี้ นี่ก็จะเป็นนี่นี่ก็จะคือซ้ายทับขวาก็คือข้างนอก เส้นข้างนอกทับข้างใน ทับฝั่งข้างใน พอเสร็จแล้วเราก็จะ ก็คือขวาเริ่มก่อนตลอด ก็เข้า เข้าเชือก เขาดูแล้วก็เชือก อย่าให้เชือกมันม้วนอ่าแล้วก็ม้วนแล้ว <gasps> ม้วนแล้ว <gasps> my god ก็พลิกกลับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นทับ ซ้ายทับขวาสวยงาม ก็เข้าเชือก อย่าให้มัน ให้มันพับ โอเค ดี ต่อไป ก็เข้า เข้าเชือก เขาดูแล้วก็เชือก อย่าให้เชือกมันม้วนอ่าแล้วก็ม้วนแล้ว <gasps> ม้วนแล้ว <gasps> my god ก็พลิกกลับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นทับ ซ้ายทับขวาสวยงาม ก็เข้าเชือก อย่าให้มัน ให้มันพับ โอเค ดี ต่อไป ดูตัวอย่าง นี่มันจะมีเชือกอยู่สี่ สี่ สี่อัน ตามจำนวนรูเชือก รูที่ ล้อเชือกเข้าไป ให้เชือกพันกันสวยงาม จะได้อย่างนี้ จะได้อย่างนี้ พอใส่ปุ๊บมันก็จะตรงขึ้นมาสวย แล้วก็ต่อไปตรงนี้มันมีรู ตรงนี้มันมีสองรู เหมือนว่าเขา น่าจะ แบบว่าถ้ามันหลวมก็อาจจะให้เป็นรูล่างเพื่อที่จะให้มันแน่นรัดแน่นขึ้น แต่เราก็ หลวมๆธรรมดาก็เอาไว้รูข้างบน รูข้างบนมันจะมีรูล่างกับรูบน ถ้าข้างล่างก็น่าจะให้มันมันให้มันแน่นขึ้น กระชับ แต่นี้ก็ใส่สบายๆก็ รูข้างบนมันเพื่อมันจะไม่แน่น มา ใส่เหมือนเดิม โอเค เชือกมันม้วน ม้วนไหมไม่ม้วน จะตรง นี่แล้วก็จะพอดี ก็ถ้าใครหลวมไปก็หลุดข้างล่างได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ถ้า ถ้าผูกแล้วมันยังแน่นไปก็คลายๆเชือก แล้วก็ดึงเชือกคลายๆถอยออกมา ค่อยๆ แบบแหวกอย่างนี้ให้มัน ดูไม่ตึงมาก แล้วก็มา โอเคครับ ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็เดี๋ยวไปผูกต่อนะครับ ก็ให้มาดูข้างหนึ่ง เป็นตัวอย่าง ก็โอเคครับ อ๋อ แล้วก็นี่มีป้าย นี่ป้าย เราจะใส่อย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องตัดออก มันมีไกล ก็ต้องตัดออก ตัดป้าย ตัดดีๆ โดนเชือก ก็เอานี้ทิ้ง พร้อมป้าย ในการเก็บ โอเค ก็ทิ้ง มีไหม ไม่มี เราเอาข้างในออกแล้ว เรียบร้อย โอเค คราวนี้ก็เดี๋ยวต้องมาผูกใหม่ เพราะมันยัง หมุน หมุนอยู่เลย เชือกหมุน ก็มันก็จะสวยขึ้นพอผูกดีๆ โอเค ก็ ไปแล้วนะครับ สำหรับผูกเชือกรองเท้า ก็ ผูกตามกันได้นะครับ อันนี้ผมก็ผูกแบบรอๆครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ